อ่ะเรามาดูโจทย์ข้อ สิบเก้า นะคะโจทย์ข้อ สิบเก้า เขากำหนด เศษส่วนผู้นามสามตัวบวกกันเป็นสิบแปดแบบนี้ นะ แล้วเขาก็ให้หาเศษส่วนผู้นามบวกกัน ในสามแบบไอ้สามตัวแบบนี้ พี่ก็เขียนอะไรไปให้แล้วเพื่อความรวดเร็วนะคะ พี่ก็เขียนสิ่งที่โจทย์ถามนะพี่จะเขียนใหม่ ก็คือพี่ก็เขียนว่ามันเป็นสิบแปด x กำลังสามบวกสิบเก้า y กำลังสามก็คือพี่ก็เขียนว่าเป็นสิบแปด เท่าของ x กำลังสามบวก y กำลังสามนะคะ แล้วก็มาบวก y กำลังสามข้างนอกอีกบวกหนึ่งนะ ก็จะได้มี y กำลังสามเก้าตัวใช่ไหมได้สิบเก้าตัวนะคะ ตัวที่สองก็เหมือนกันมี y กำลังสามกับ z กำลังสามมี เอาสิบแปดไปคูณก็จะได้มีอย่างละสิบแปดตัวแล้วพี่ก็บวก z กำลังสามเพิ่มมาไปอีกตัว ตัวเศษจะได้มี z กำลังสามสิบเก้าตัว ตัวที่สามก็เหมือนกันนะเอาสิบแปดไปคูณ z กำลังสามกับบวกกับ x กำลังสามก็จะได้มี z กำลังสามกับ x กำลังสามอีก สิบแปดตัวนะคะแล้วพี่ก็บวก x กำลังสามเพิ่มขึ้นไปนะคะ จะได้มี x กำลังสามตัวเศษจะได้มี x กำลังสามเป็นสิบเก้าตัว ก็จะมีน้องก็จะเห็นว่าไอ้ตัวนี้คือสิ่งที่เขากำหนดมาตั้งแต่แรกนะคะว่ามันเป็นสิบแปด งั้นผลนี้ทั้งหมดก็คือมันจะเป็นสามร้อยยี่สิบสี่ทั้งหมดคือสามร้อยยี่สิบสี่ ก็คือสิบแปดกำลังสองนะคะ พี่ก็จะลบนี้ไปเนาะ โจทย์ข้อนี้ก็ใช้พื้นที่เยอะนะพี่ก็ต้องใช้ ถ้าน้องอันนี้ถ้าน้องจดไม่ทันน้องก็โพสเอาเนาะ ทีนี้เราต้องหาพจน์ตัวนี้พจน์รูปร่างแบบนี้แทนนะ สิ่งที่น้องอยากอยากให้พี่ สิ่งที่พี่อยากให้น้องสังเกตนะ ก็คือ ในพจน์พวกนี้นะคะมันเป็นตัวประกอบของ ผลต่างกำลังสาม นะคะ หรือถ้าเรามีผลต่างมี a กำลังสาม ลบ b กำลังสาม น้องมันจะได้เป็น a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสอง นะ หรือ a กำลังสามลบ b กำลังสาม ส่วน a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสอง เท่ากับ a ลบ b นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะบอกว่าถ้าพี่เขียนตัวนี้สมัยนะสิ่งที่เขาให้เนี่ย ว่าเป็น x กำลังสามลบ y กำลังสาม บวกสอง y กำลังสาม นะตัวที่สองก็จะเป็น y กำลังสามลบ y กำลังสามลบ z กำลังสาม บวกสอง z กำลังสาม นะ ตัวที่สามก็เป็นสามลบ z กำลังสามลบ x กำลังสามบวกสอง x กำลังสาม ที่จะได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเจอกับตัวนี้มันจะเหลือ x ลบ y นะคะ ก็คือสิบแปดเท่ากับ x ลบ y บวกกับ สอง y กำลังสาม ส่วน x กำลังสองบวก xy บวก y กำลังสอง นะ แล้วพี่ก็จะได้ว่า y ลบ y กำลังสามลบ z กำลังสามมาเจอกับ ตัวส่วนตัวนี้มันจะกลายเป็น y ลบ z นะคะ แล้วน้องก็จะได้เป็นบวกอีกสอง สอง z กำลังสามส่วนด้วย y กำลังสอง บวก yz บวก z กำลังสามนะคะ ตัวที่สามก็จะเหมือนกันนะ ซึ่งไอ้พวกพวกเนี้ยนะ มันบวกกันมันเป็นศูนย์ถูกไหมคะ x ลบ y y ลบ z z ลบ x บวกกันพวกนี้จะหายไปเป็นศูนย์นะคะ แสดงว่าเราจะใกล้ได้สิ่งที่เขาถามแล้วเนาะ ตัวนี้มันก็จะกลายเป็นอะไรไป สองเท่าของมันคือสิบแปดนะนี่คือสองเท่าของมันคือสิบแปด แสดงว่าตัวมันเองก็คือเท่าไหร่เป็นเก้าถูกไหมคะ แสดงว่า ตัวมันเองก็คือเก้า นะคะทั้งหมดนี้คือออกมาจะกลายเป็น สามร้อยยี่สิบสี่ บวกเก้านะ จะออกมาเป็นสามร้อยสามสิบสามนะคะ